ใช่
เตือนภัยวันนี้ ที่ถนนโรจนะอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นตึกแถว และเกิดรถจักรยานยนต์ทั้ง 6 คันหายไปในคืนเดียว ในเขตพื้นที่สภอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นถนนโรจนะในตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คืนเดียวรถหาย 6 คัน เป็น Honda Wave คนร้ายย่องมาในช่วงกลางคืน เวลาประมาณ 6 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้รถจักรยานยนต์หลายคันได้หายไปหลังจากพนักงานได้จอดไว้ในช่วงคืน และการจอดครั้งนี้จอดตั้งแต่เวลา 19นาฬิกาจุด00น พอมาในช่วงเช้าเลิกงาน ในช่วงเวลาประมาณตีห้ายี่สิบเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ทั้งหมด หายไป 6 คัน หลายคนจึงตกใจซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ จึงแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอุทัยอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่นี่กล้องมันเสียแล้วนี่
กล้องวงจรปิด ใกล้เคียงร้านส้มตำก็ไม่สามารถที่บันทึกได้ เนื่องจากก่อนหน้านั้น เกิดพายุฝนและฟ้าผ่าลงมา บริเวณดังกล่าวทำให้ตึกนั้นเสียหายและกล้องวงจรปิดเสียหายจำนวนมาก
ตอนเมื่อคืนเนี้ยครับหกคัน ครับหกคันที่เป็นรถมอไซค์ยี่ห้อเวฟครับ
ปกติจอดกันทั้งหมดกี่คัน
ปกติมันจะจอดอยู่ประมาณประมาณเท่านี้ครับสิบกว่าคัน แต่ว่าเป็นอันนี้เป็นเป็นเป็นกะกะดึก
ตกใจกัน
ก็ดึก
ครับ
พอมาทราบข่าวหายนี่ตอนกี่โมง
ติดต่อที่ออกกะมา ออกกะมาจากเอ่อในในโรงงานก็เอาก็เลยทราบข่าวว่าเอ้ารถมันหาย ก็เลยโทรแจ้งหัวหน้างานแล้วก็เรียกตำรวจเขาก็เข้ามาช่วยดูให้ครับ
แล้วปกติทุกวันก็ต้องมาจอด
เพิ่งมาจอดได้อาทิตย์หนึ่งปกติมันจะมีที่จอดแต่ว่าโดเออมันมีปัญหาเรื่องที่กันอยู่ ก็เลยมาจอดชั่วคราวกำลังหาที่ใหม่อยู่ ซึ่งที่ใหม่อ่ะก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะจะหายเร็วอะไรขนาดนี้เหมือนกัน
ส่วนส่วนใหญ่ที่รถที่มาจอดใหม่ๆกันทั้งนั้นเลย
อืมก็จะไม่จะไม่ใช่แนวนี้เท่าไหร่ อันนี้จะข้างใน
ส่วนใหญ่จะเป็นรถ
มันจะเป็นลักษณะประมาณประมาณนั้นนะครับนู่นอ่ะคันสีแดงสีสีฟ้าครับ
แล้วคาดว่าคนร้ายเนี่ยใช้รถอะไรมายก
ก็ยังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวต้องรอตำรวจเขาดูให้อีกทีหนึ่ง
หกคันนี่ปิกอัพก็ไม่ได้นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอาไปยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ก็มาจอดประจำ
ไม่ประจำอะเพิ่งจอด
เพิ่งจอด
เพิ่งจอดได้หนึ่งอาทิตย์สำหรับตรงนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็หาวงจรปิดกันไม่ได้
ยังแต่ว่ามีเห็นของใกล้เคียงอยู่มีเดี๋ยวรอให้เขามาช่วยกันดูอย่างเงี้ยครับ
ครับ ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงบ้าง
เมื่อเช้าไปแจ้งความกันกับเอ่อน้องๆ ก็เขาก็ลงบันทึกประวัติแล้วก็เอาตัวตัวใบมาให้
อันนี้กล้องมันเสียใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะลงพื้นที่มาให้ดู แล้วก็เดี๋ยวมาช่วยดูเรื่องของตัวว่ามันมีกล้องวงจรปิดตรงจุดไหนที่จับได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จุดที่เป็นสี่แยกไฟแดงที่มันจะมีกล้องอะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวไปไล่ดูไทม์ไลน์อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อย่าฮะก็ติดตามตามกล้องนะ
ใช่
ประมาณหายประมาณกี่โมงครับ
โหถ้าเดาก็น่าจะเป็นหลังเที่ยงคืนอย่างเงี้ยครับ
อืม ได้ยินเสียงไหมฮะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ได้ยินหมาเห่า แต่ก็ไม่ได้ลุกมาดู
เหรอ
เพราะว่าไม่กล้า
ประมาณกี่โมง
ก็ราวตีหนึ่งเที่ยงคืนเนี่ยพอนอนตื่นไปแล้วได้พักหนึ่งแล้วแล้วได้ยินเสียงหมาเห่าพออยู่ชั้นสองนี่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเห่าอะไร
ใช่ค่ะ ไม่ได้ดูไม่กล้าลุกขึ้นมา เพราะอยู่คนเดียว
แล้วพอมาทราบตอนหลังว่าอะไร
ก็ไม่เห็นเมื่อเช้าเขาบอกว่ารถหาย
อ๋อ ตกใจไหม
<laughs> สุขใจค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดตรงนี้ก็
ไม่มี
เสีย
ค่ะ
ถ้ามีกล้องก็ดี
ค่ะ
ตำรวจมาเยอะไหม
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าตื่นสองโมงสามโมงลุกมา
แต่หมาเห่าดังไหม
ดังมากค่ะ ปกติมันไม่เคยเห่าเพิ่งเห่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
พอรู้ว่ารถหายแล้ว น่ากลัวไหมอย่างงี้
น่าน่ากลัวเหมือนกันค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สืบสวนสภอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพนักงานสอบสวนสภอุทัยก็ได้มีการตรวจสอบจะหาตามกล้องวงจรปิดถนนโรจนะ เพื่อหาทางว่าคนร้ายนั้นนำรถไปทางไหน และใช้รถอะไรขนรถจักรยานยนต์ถึง 6 คันได้ อาจจะเป็นรถปิกอัพหรือรถ 6 ล้อ ตรงนี้ก็อยากให้ประชาชนนั้นติดกล้องวงจรปิด และพยายามตรวจสอบกล้องให้อย่างเด่นชัด เพื่อติดตามคนร้ายได้หากมีเหตุ ทีมงานข่าวบัญชาเอียมมีชัยรายงาน